สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้ก็อากาศร้อนมาก วันนี้อากาศของประเทศไทยนี่สุดยอดเลย ผมปกตินี่ทนได้ แต่รอบปีนี้ทนไม่ได้ ผมที่ศรีสะเกษ
มิซูก็ใช้ดีไดกิน
อันนี้ผมก็ใช้จากประสบการณ์ที่เราเคยติดตั้ง
แต่ไดกินจะถูกกว่ามิซู
แอร์ไดกิ้น นะครับผม แอร์ไดกิ้นเนี่ยมันจะ
ที่กรุงเทพถูกตัวในกรุงเทพน่ะมันบ่มีเสียงน่ะ
ทน นะครับผมแต่ส่วนตัวผมนะ อันนี้ใช้ดุลพินิจเอานะผม คือเมื่อก่อนเอ่ออยู่กรุงเทพนะผมมีคอนโดอยู่นะครับผมก็ติดห้องละสองตัว อ่าผ่านไป สิบยี่สิบ ปีไม่มีปัญหาเลย เรื่องจริง
ทำไมช่างสนใจบ่
ไม่จุกจิกนะครับผมตามที่โฆษณาเลยแล้วก็
ติดไหม ในบ้านติดไหม
เขาแบบการันตีด้วยว่าจิ้งจกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ อันนี้คือคือคือเรื่องจริงนะ หลังจากที่เรา ทำมา จะบอกว่าช่างทีมงานช่างต้องขอบคุณทีมงานช่างมากคือแบบ ต้องบอกว่าติดตั้งดีนะครับผมอันนี้จากซื้อจากโฮมวันที่ ห้างโฮมวันที่ศรีสะเกษนะครับผมก็ติดไดกิ้งนะผมติดฝาผนังก็รุ่น รุ่น เอฟ ที เค คิว สิบสอง วาย ที เอ่อเขาเรียกว่า วาย วี นะครับผม วาย วี สอง เอส เอฟ ที เค คิว หนึ่งสอง วาย วี สอง เอส นะครับผมก็ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู นะครับผมเออนะครับผมอันนี้เป็นรุ่น อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์นี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อขออภัยผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่าถ้าเป็นราคาอ่า เก้าพัน เก้าพัน อ่า บี ที ยู เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่น ห้าพัน เก้าร้อย นะครับผมประมาณนี้อ่านะผมอันนี้คือติดตั้งฟรีนะอ่าทีนี้ ระหว่างอินเวอร์เตอร์กับรุ่นธรรมดารุ่นธรรมดาเนี่ยรุ่นธรรมดาถ้าเป็น ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์อ่ะถ้า เก้าพัน อ่ะมัน เก้าพัน บี ที ยู เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าเป็น อ่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซึ่ง อันนี้จะเป็นช่างเขาเจาะรูเนาะอืม อ่ะผมจะบอกรุ่นไปนะระหว่างอินเวอร์เตอร์กับรุ่นธรรมดาอันไหนดีกว่ารุ่นอินเวอร์เตอร์จะทำงานเงียบและประหยัดไฟแต่ความเย็นจะช้ากว่านะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะกินไฟหน่อยนึงก็ไม่ไม่ต่างกันมากก็ต่างกันแค่ประมาณร้อยนึงนะครับผมถ้าไม่เกินสิบห้าชั่วโมงอ่ะ ไม่เกินกันก็ประมาณร้อยนึงนะครับผมประมาณนี้อ่า แต่จะมีการทำงานก็อาจจะดังหน่อยนึงนะครับผมแต่มีความเย็นเร็วกว่ามีความฉ่ำกว่านะอันนี้ผมติดสองห้อง เก้าพัน บี ที ยู จะอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบ สิบหกถึงยี่สิบ ตารางนะครับผมประมาณนี้อ่า อันนี้สองอันนี้ห้องผมมันเกินไปอยู่ยี่สิบเอ็ดตารางก็เลยต้องเอาเป็นแอร์พันสองไม่งั้นมันจะ มันมันถ้าเอาเครื่องตัวเล็กเนี่ยมันจะทำงานหนัก ซึ่ง อันนี้จะใช้ดุลพินิจนะ คือถ้าท่านใดเนี่ย คืออย่าคิดหยุมหยิม อย่าคิดว่า เออ มันนั่นไป อาจจะงบเนี่ย มัน มันอาจจะเกินงบมาสัก สองสามพันเนี่ย ของผมเนี่ยมันเกินงบมา สามพัน แต่ว่าทำไมเราต้องเอาที่ใหญ่กว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม คือแอร์อยากให้ประหยัดไฟจริง ตัวเล็กจริง แต่ว่าถ้าห้องมันใหญ่เกินไป แอร์จะทำงานหนัก คือทำงานหนักอย่างไร คือมันจะเย็นตลอด ทำงานตลอด คือมันไม่ตัดอ่ะ เหมือนตู้เย็นที่ทำงานตลอดแล้วไม่ตัดอ่ะ อุณหภูมิไม่ได้มันก็ไม่ตัดอ่ะ ซึ่งแอร์มันจะทำงานหนัก อันนั้นแหละครับ คือสิ่งที่เปลืองไฟที่สุดนะครับผม อ่ะ แอร์ไดกิ้นเนี่ยที่หลังจากที่ใช้มาประสบการณ์เนี่ย
อ๋อถ้าถ้ามันแคบไปมันก็จะมันเย็นไม่ได้ใช่ไหมพี่
มันไม่จุกจิก มิตซู ถ้ามิตซูนะ
อ๋อ
ต่างจังหวัดแปลกใจมากเลยอ่ะ เขาไม่ใช้ไดกิ้งกัน เขาใช้มิตซูกัน มิตซูเนี่ยถ้า เก้าพัน อยู่ที่ หมื่นแปด หมื่นเก้า อืม ถ้าประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปของ บี ที ยู เนี่ย มันตะ มันปาไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ สามหมื่นกว่าเลยนะของมิตซู แต่ยอมรับว่ามิตซูดี
สายไฟคือสายไฟ
แล้วรองลงมาก็คือเป็นไดกิ้งที่ผมเคยใช้
โอ้ นันดนตรี อันนี้เครื่องนี้อย่างครับ
มิตซูไม่เคยใช้แต่เพื่อนเคยใช้กันเขา
อ๋อ ทำเป็นวง
เขาคืออันนี้การันตียอมรับว่าดีจริงของมิตซู
อืม
แต่ผมอะเคย เอ่อ ใช้ไดกิ้งนะครับผม ไดกิ้ง คือใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้ว แต่เราไม่ขอพูดยี่ห้อแล้วกันเนาะ ซึ่งมันมีปัญหานะผม เอ่อ มีไดกิ้ง มีมิตซู มีชาร์ปแล้วก็มีเอ่อ
แม่โทรหาแม่สีเหรอบ่
อะไรนะอีกยี่ห้อหนึ่ง อืมเดี๋ยวนึกก่อน
อ๋อก็คือว่าให้ให้ผมไปรอบ้าน
นึกก่อน นึกก่อน อ๋อ ยี่ห้อแคเรียนะผม
บ้านแม่สีตีห้า
ซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม
เออแล้วไปรับแม่ไปทำ
สำหรับผมผมจัดอ่า ลำดับนะ มิตซูมาไดกิ้ง
โอเคโอเคกับตีห้ากับตีห้า
ไดกิ้งนะผม เสร็จแล้วมา
คือตีห้านี่คือต้องถึงบ้านแม่สีใช่ไหม
อ่าอีกสองยี่ห้อน่ะ ชาร์ปกับเคลียร์น่ะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี
อ๋อตีห้าถึงบ้านแม่สี
แต่ว่ามันสองบริษัทนี้มันเป็นบริษัทเดียวกัน ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับผม
อืม
อันนี้ผมไม่รู้ ไม่เคยใช้ แต่ยอมรับว่าใช้ไดกิ้งยอมรับ
โอเคโอเคปะ
ใช้ไดกิ้งนะ เคยใช้ แอล จี แต่ อืม ประทับใจคือประทับใจไดกิ้งแล้วกัน เพราะว่า สิบยี่สิบ ปีที่คอนโดนะผมที่กรุงเทพ อืม มีสี่ตัวไม่ ไม่จุกจิกจริงๆนะ อันนี้ช่าง ขอชื่นชมช่างนะผม เอ่อ บริการดีนะ ให้คำปรึกษาที่ดี อ่า ส่วนในเรื่องของการใส่รางดีอย่างไร การใส่รางเนี่ยจะทำให้
เอาที่คอนโดเป็นพันไม่ใช่เหรอพี่ที่กรุงเทพอ่ะ
เขาเรียกว่าถนอม
ไม่ได้เติมน้ำยาไงนะใช้เฉพาะล้าง
ถนอมเอ่อวัสดุข้างใน คือถ้าเรา ถ้าเราไม่ใส่รางเนี่ย เขาก็จะให้เรา เอ่อ เขาก็จะพัน พันเทปให้เรา แต่เวลาโดนแดดบ่อยๆเนี่ย มันจะทำ คือทองเหลืองมันจะทำความเย็นอ่ะ มัน ถ้าเราใส่แบบรางมันจะถนอม ถนอมของเราเนาะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่มันถนอม มันเก็บทุกอย่าง คือฟองน้ำไม่เปื่อยอ่ะ เออ มันไม่เปื่อยนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าฟองน้ำเปื่อยมันก็จะโดนทอง ทองแดง ส่วนทองแดงเนี่ยมันก็จะ มันจะเป็นสารหล่อเย็นนะ เออ ที่เข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าเราใส่ขอบแบบนี้เพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อประโยชน์ของมันด้วย สิ่งสำคัญคือประโยชน์ ตอนแรกผมก็จะไม่ใส่นะ
หน้าร้อนนี่ก็ก่อโกยไปหน่อย
แต่เราฟังประโยชน์จากช่างแล้วก็โอเคนะครับผมและวิธีการล้างแอร์เป็นยังไงช่างบริการดีนะครับผม
หน้าฝนนี่มีติดบ้างไหมครับมีบ้างเลยเนาะ
ประมาณนี้ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้นะช่างบางคนเขาก็ไม่ได้บอกเรานะ
โอ้พี่ก็ใช้เครื่องซักผ้าอีก
อืม เราต้องบอกว่านี่
โอ้โห
อินเวอร์เตอร์ยอมรับว่าทำงานเงียบจริงๆนะครับผม ประมาณนี้ เออ ลองมาติดตั้งดูกันนะครับผม ประมาณนี้ก็ เอ่อ ดีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศก็ให้ เอ่อ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม อืม ทองแดงจะเป็นการ
ครับมันมันก็โอ้ยกับสิบปีสิบปีแล้วเนาะตัวนั้นเนาะ
เอ่อ เขาเรียกว่าสายทองแดงเนี่ย
สี่ตัวไง
มันจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าทำความเย็นเนาะ คือแบบว่าผ่านความเย็นใช่ไหมครับผม มี มีสารหล่อเย็น
แต่ยอมรับว่ามันทนจริงๆครับ
ทีนี้ เวลาเราติดตั้งทองแดงไปแล้วน่ะ
มันไม่จุ เป็นทองเหลืองออกมา
ช่างบางคน อันนี้ที่เขาหมุนเนี่ยคือเป็นทองเหลืองนะ ทองเหลืองมันจะแข็ง
อันนี้เป็นทองเหลืองแต่ใช่เป็นทองแดง
นะครับผมแข็งแต่ถูกกว่าทองแดง อ่ะ ทองแดงจะอ่อน แต่ทองแดงเหมาะสำหรับกับการที่แบบว่า เอ่อ นำไฟฟ้านำอะไรพวกนี้นะครับผม มันก็จะมีความคงทน อ่ะ นะครับผมทีนี้เราช่างเขาจะมาทำการไล่
แต่มันก็ต้อง อันนี้หนูให้ไส้แบบ ให้ให้อาหารแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไงวางไว้ถึงเวลาก็กินไง
ไล่อากาศข้างในของทองแดง คือให้ทองแดงเนี่ยมันเป็นสุญญากาศ
ใช่ใช่
คือข้างในทองแดงจะไม่มีอากาศอยู่ข้างใน ถ้าวัน ถ้าตราบใดถ้าว่าในทองแดงเนี่ยมีอากาศ ความเย็น
เดี๋ยวนี้พอมีปั๊มก็มีหมาก็สบายใจไม่ค่อยอะไร
มันจะไม่เย็น นะครับผม มันจะไม่ค่อยเย็นนะ ช่างบางคนก็ทำให้นะ ช่างบางคนก็ไม่ทำให้ ฉะนั้นแล้วใครติดตั้งแอร์ดูตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับผม ถ้าช่างบาง บางท่านที่กรุงเทพไม่ได้ทำให้นะ เออ ประมาณนี้ มีทำให้แล้วก็ไม่ทำให้
โดนเต็มๆเลยอ๋อแล้วก็โตชิบ้าใช่ไหม
ฉะนั้นแล้วมันต้องดู ต้องดูด้วย แล้ว ช่างแต่ละ ถึงบอกว่าใช้ดุลพินิจเอาช่างบางคนก็ไม่ได้บอกบางช่าง
อ๋อเออใช่ใช่แคแคแคเลนี่ก็ เขาก็วาด
ช่างบางคนก็ ก็จะบอกเนาะ
ตั้งดีนะ
ประมาณนี้ อืม นี่ มันจะเป็นเครื่องแบบนี้นะครับผม เขาก็จะดูดอากาศออก เป็นการอัดอากาศสูญญากาศนะครับผมเออ
อ๋อก็ต้องไล่อากาศเนาะ
ดูดอากาศออกมาให้หมดประมาณนี้นะครับผม
อ๋ออัดอากาศให้เหรอครับ
นี่แหละครับผม เป็นจุดที่ทำให้แอร์ของเรามันมีความเย็นนะครับผม
มันจะได้เย็นๆใช่ไหมครับ
ช่างบางคนไม่ทำให้นะ นี่คือเคล็ดลับต้องดูตรงเครื่องตรงนี้ อ่ะ อักษรมันจะชี้ไปนะ แต่นี่ นี่คือมีอากาศนะ เลขห้านี่คือมีอากาศ มันจะดูดจนเข็มตกไปอยู่ศูนย์ นั่นคืออากาศไม่มี ช่างก็จะทำการปิดเครื่อง แล้วก็ อ่ะ นั่นให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้ก็ท่านใดนะครับผม
ข่อยก็เลย
ลองไปดูสายไฟของแอร์เนี่ย มันจะไม่ได้ใช้แค่สองสายนะ สองสายเนี่ยเสียบเข้าไปในตัวเครื่องนะครับผม เป็นไฟ อีกสอง อีกสองเส้นน่ะ มันจะทำการแปลง มันจะทำการแปลงไฟนะ มันจะไม่ใช่ใช้ไฟโดยตรงเลยนะ มันจะทำการแปลงไฟใน ในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขา ก็จะมี เอ่อ สายดินอยู่ในนั้นในตัวนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ที่รู้เพราะว่าถามช่าง ช่างอธิบายไง เขาก็เอออธิบายคุยกันเนาะ เป็นแบบคนอีสานด้วยกันก็พูดกันไปประมาณนี้นะ มันก็แบบบอกกันไปมันก็แบบมวนๆสนุกสนุกกันนะ ประมาณนี้นะ เนี่ยคือตัวยืดตัวยาวเนี่ยเขาก็จะพันแค่ตรงนี้ให้ ฉะนั้นแล้วถ้าใครจะติด ติดขอบรางเถอะ มันจะดี มัน มัน มันจะถนอมตรงฟองให้เรานะครับผม ประมาณนี้ก็โอเค ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะผมไม่มากก็น้อย นี่เห็นไหม อ่า เริ่มตกแล้ว เมื่อตกปั๊บช่างก็ทำการปิดนะครับผม ทำการปิดแล้วก็เปิดใช้งานได้เรียบร้อยนะ ผมก็ขอบพระคุณช่างมาก แล้วก็ห้างที่ เอ่อ เอ่อ โฮมวันนี่ถูกนะ อืม ติดตั้ง หมื่นแปดพัน ก็ติดตั้งฟรีอะไรเงี้ย อาจจะมีการเกินของ การติดตั้งบ้านอะไรอย่างรางอย่างรางเนี่ยก็อาจจะมีเอ่อซื้อบ้างอะไรอย่างงี้เออก็แล้วแล้วแต่แต่ว่าไอ้ตัวตัวล็อกตัวแขวนแบบนี้คือเขาแถมให้นะผมประมาณนี้ก็รีโมทก็ประมาณนี้เก็บงานสมบูรณ์นะครับผมนี่อันนี้ก็คือรุ่นของอ่าตัวแอร์ของ Daikin นะครับผมประมาณนี้ เอฟ ที เค คิว หนึ่ง สอง อ่า วาย วี สอง เอส นะครับผมถ้าใครอยากจะใช้ระหว่างเทียบกับ Daikin กับรุ่นธรรมดาเอา Daikin นะครับผมประหยัดประหยัดกว่านะครับผมเพราะมันเป็นตัวใหม่เนาะมันก็เหมือนกับว่า iPhone สิบสาม กับ iPhone สิบสี่ มันระบบมันก็จะแตกต่างกันไปเออสิบสี่ กับ สิบห้า ก็จะแตกต่างกันไปก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ